เอาเองครับเปลือก เอา เอา ยิงยิงยิง
เฮ้ยมันเป็นอะไรเปล่า
เป็นอะไรอ่ะจ๋อหึ
เป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
สอง
น้ำลาย
จ๋อเป็นอะไร
ฟูมปากอ่ะ เฮ้ย
เมาค้างหรือเปล่าไปฉลองปีใหม่ครับชาวบ้านชาวช่องมาหรือเปล่า
เฮ้ย ไปกินอะไรใครมาหรือเปล่า
อ๋อแสดงว่ามันไปฉลองปีใหม่กับเขาเอา
ไม่ใช่นะ
ลองจับมันดิอ่ะ
มันยิง
จับได้
มันยิง เมื่อคืนแสดงว่ามันไม่ได้นอน
ถึงมาเดินมาดมนอนตรงนี้เลย
อืม
แสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้นอน มันไปฉลองปีใหม่กับชาวบ้านชาวช่องเขา ไม่ยอมมาชวนอาตมาเลยโจ๋ อ๋อเมื่อคืนมันไปฉลองปีใหม่เขาช่วงนี้ เทศกาลท่องเที่ยว จ๋อเลยเที่ยวไปทั่ว หมดแรง
เป็นอะไรไม่กินด้วยเอ้า
เฮ้ย
มันอิ่ม
มันอิ่มเหรอ อิ่มหรือมันเป็นอะไรหรือเปล่าพี่
ยังไม่สั่งเมา
เมื่อกี้น้ำลายฟูมเลย
มันยังไม่สั่ง
เนี่ยแหละ
เดี๋ยวมันสั่งแล้วมันก็ลุกเอง
รูปตัวมันหน่อยดิ จับได้
มันก็ชอบดิเกาให้มันอ่ะ อืมชอบดิ ชอบดิครับ
หัวนมมึงนี่เนาะ
เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
จ๋อ
เฮ้ยไม่ใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ย ไปเอามาให้มันถอนหน่อยดิมันยังไม่ต่างเลย
ผิ
จ๋อ
ดปกติแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้ว อ่อนได้เฉย
เน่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  ยิ้มยิ้มนอนยิ้มอีก มึงนี่มากวนตีน กูว่าแล้วมึงนอนยิ้มมึงฟอร์มเองนี่ไอ้นี่ ว่าแล้วเอานี่ เอานี่ เห็นมึงนอนยิ้มนี่มึงฟอร์มนะมึงนั่นน่าเก่งอีก เอา น่าเห็นไหมมันไม่ได้เป็นไรมันฟอร์มเฉยๆ มันเป็นไอ้นั่น
โรคอ่อนออซ้อ
ดารานักแสดงดีเด่นไง เป็นดารานักแสดงดีเด่น
วางโอเคสาธุ ไหนอ่ะแม่ มา ให้
เอานี่มาจับไอ้จ๋อเร็วนี่ นี่มาดูไอ้จ๋อเร็วนี่ จ๋อมานอนนี่มาเร็ว
โอ้ เดี๋ยวให้ซื้อสีม่วงมาให้ด้วยพ่อไม้ทั้งคู่เลยอ่ะ
ไอ้จ๋อมันเป็น ดารานักแสดงดีเด่น มันฟอร์ม
จะเอานม